สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่ TGT Channel ครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Zelda Breath of the Wild กัน วันนี้มาทำอะไร วันนี้เราจะมาหาชุดนักปีนเขากันนะครับ เริ่มแรกนะครับ เรามาที่ตรงนี้ก่อนศาลเจ้าแรกนะ หาชุดนักปีนเขาครับ อันแรกก็คือ จะอยู่ตรงนี้ อยู่ใกล้ๆกับศาลเจ้าแฝดนะครับ ศาลเจ้าแฝดอยู่ตรงไหนนะครับ ไป ดูในคลิปก่อนหน้านู้นนะครับ ผมทำคลิปไว้ได้นะครับ ลิงก์อยู่บนด้านมุมบนขวาครับ ชื่อว่าศาลเจ้าลีดาฮีชายนะครับ โอเค เราก็ เข้ามาเลย พอเข้ามานะครับนะในศาลเจ้าเนี่ยมันก็จะมีแท่น มีวงกตมีแท่นสำหรับให้เรากด นะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับผม Timing is critical ลีดาฮีชายนะครับ วิ่งไปเราไปเหยียบแท่นเหยียบก่อนแล้ว กลไกด้านล่างก็จะ ไหลลูกบอลให้ลงถาดนะ เสร็จแล้วมันก็จะมี แท่นเลื่อนมาหาเรานะครับเราก็ เหยียบไปแล้วให้มันเลื่อนขึ้นไปข้างหน้า โอเคอันนี้ไม่ยาก ต่อมาเดี๋ยวมีแท่นเหยียบอีกอันหนึ่งอันนี้เหยียบเพื่อเลี้ยงลูกบอลนะครับ ให้ไหลลงมาแล้วก็ถอยออกมาให้ลูกบอล ลงมาที่ถาด ก่อนที่ลูกบอลจะถึงถาดเนี่ยเราเหยียบเตรียมเหยียบพื้นไว้นี้ก่อน พื้นเราก็จะเลื่อนแล้วมันก็ส่งเราไปที่ข้างบนนะครับผม อันที่3อันนี้อาจจะต้องใช้ทริคนิดนึงแล้วก็ถอยรีบถอยปุ๊บให้ลูกบอลกระเด็นลงไปลงในถาดนะครับผม แล้วก็เหยียบไปที่แท่น มาถึงแล้วอันนี้เราสามารถเก็บ Spirit Orb แล้วแต่ว่ายังไม่เก็บครับนี่มันมีของล้ำค่าอยู่ที่เราอยากได้คือชุดปีนเขา เราใช้พลังแม่เหล็กครับ ยกไอ้ตุ่มนี่ก่อน ลูกตุ้มนี่ แล้วก็ขึ้นบันไดไป เรายกไอ้ลูกตุ้มนี้นี่รอแท่นเลื่อนมาหาเราก่อนแป๊บนึง เราจะเอา ลูกตุ้มเนี่ยไปวางบน แท่นกดตรงนี้ ให้มันกดค้างไว้ โอเคนี่เรียบร้อยครับอันนี้หมูหมูครับงานนี้ แล้วมันก็จะเอียงครับทำให้มันระดับมันสูงขึ้นแล้วเราสามารถเก็บเข้าไปเก็บของได้ พอเปิดทีมาเราจะได้ หมวกนะครับ Climber นะครับ Bandanna หมวกชุดปีนเขานะโอเคก่อนออกไปจากศาลเจ้าอย่าลืมเก็บ Spirit Orb นะครับผม ไม่ใช่เก็บแต่ชุดอย่างเดียว โอเค อันนี้ก็น่าจะจบก่อนแล้วก็มาชุดต่อไป เดี๋ยวมันจะมีศาลเจ้าต่อไปนะครับ ศาลเจ้าเรียกว่าขวาครีเอเตอร์ชายนะครับศาลเจ้านี้จะอยู่ด้าน ขวาแบบขวาสุดนะครับทิศตะวันออกนะจะอยู่เกาะ เป็นเกาะเล็กๆเราก็เข้าไปเลย พอเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะให้เราสู้กับ Guardian นะครับใครอยากรู้ว่าสู้ Guardian ยังไงนะครับก็ไปดูคลิปที่ผมสอนต่อสู้ไปฮะ เป็นแบบสำหรับสู้ Guardian สู้แล้วก็จะได้อาวุธมาอะไรอย่างนี้ อาจจะใช้เวลา สักพักหนึ่ง5 นาทีนะในการต่อสู้ถึงจะชนะนะล้มมันได้ โอเคหลังจากที่เราล้มได้แล้วเนี่ยเราก็ เก็บอาวุธให้เรียบร้อยนะครับ ประตูก็จะเปิดออก นี่เราเดินตรงไปเลยจะมีหีบ เราก็เปิดหีบออกนะครับผม ก็จะได้ ชุดเสื้อนะครับชุดปีนเขาได้สองอันละเหลือสุดท้ายเหลือกางเกง ก่อนออกก็เก็บ Spirit Orb ด้วยนะครับทักทายกับนักบวชหน่อยนะฮะ อันต่อไปอันสุดท้ายนะครับศาลเจ้านี้นะมันจะอยู่ตรงด้านนี้ด้านขวาใกล้ๆไอ้กำมังกรเนี่ยแหละ มันอยู่ฮิตโนะทาวเวอร์เนี่ยอยู่ตรงด้านนี้ ตรงนี้ตำแหน่งนี้ขยายชัดๆโอเคแล้วด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นเหมือนทางลับเราเอาระเบิดวางไว้ก่อน นะ ว่าทางมันก็จะปรากฏออกมาศาลเจ้านะครับ เราก็เข้าไปเลย ศาลเจ้านี้มาตรงนี้ก็เตรียมเสื้อกันหนาวมานะครับผม กัน เสื้อกันหนาวก็ชุดกันหนาวให้พร้อมเพราะมันหนาวจัด โอเคพอมาถึงครับอันนี้เป็นศาลเจ้าที่ยากที่สุดนะล้อเล่นฮะง่ายที่สุดครับ ง่ายที่สุดเลยเดินตรงไปแล้วไปเก็บเลย นะ โอเค เราจะได้กางเกงครบชุดแล้วเราจะชุดปีนเขานะครับถ้าเราใส่ครบนี่เราก็สามารถปีนเขาได้เร็วขึ้นนะ เสร็จเรียบร้อย คลิปวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับอ๋อก็โอเคก็ขอขอบคุณสำหรับ การติดตามและรับชมนะครับฝากกดไลค์และกด Subscribe ครับช่อง TGT Channel ครับไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณครับผมบ๊ายบาย